วันนี้เราจะมาบันทึกคลื่นความถี่รูปแบบใหม่ เวอร์ชั่นเดือนกรกฎานะคะ เลือกบุคคล เลือกรูปถ่าย แล้วก็พิมพ์รายละเอียด ก็คือชื่อดั้งเดิมตั้งแต่เราเกิดที่โรงพยาบาลที่แรกเกิดเลยนะคะ ไม่เอาชื่อที่เราเปลี่ยนณปัจจุบัน นามสกุลก็นามสกุลดั้งเดิมที่เราเกิด ถึงขั้นตอนบันทึกคลื่นความถี่นะคะ ขั้นตอนบันทึกคลื่นความถี่ให้หยิบเครื่อง Healy เสียบ coil แล้วก็ maghealy วางข้างบน maghealy เปิดโปรแกรมรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ Healy ก็เสียบ coil เชื่อมต่อบลูทูธให้เรียบร้อย พร้อมกับกดบันทึกคลื่นความถี่ ให้นั่งนิ่งๆ ทำใจสบายๆ ใช้เวลาไม่เกิน 2 วิค่ะ เก็บคลื่นความถี่เรียบร้อย หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ ก็เช็คชื่อรายละเอียด ใส่นามสกุล ใส่ชื่ออะไรให้เรียบร้อย ขั้นตอนนี้สำคัญมาก สถานที่เกิดระบุอะไรให้ชัดเจนระบุได้ยิ่งเยอะยิ่งดี เวลาที่เกิด โรงพยาบาลที่เกิด บ้านเลขที่ที่เกิด เพศ แล้วก็ส่วนที่อยู่ข้างล่างเนี่ย ขอเป็นที่อยู่ที่เราอยู่ปัจจุบันที่เรานอนที่เราพักผ่อนนะคะ ขั้นตอนง่ายๆในการบันทึกเสร็จแล้วค่ะ ไปต่อออร่ากันเลยค่ะ ออร่าอันนี้เราจะใช้บันทึกคลื่นความถี่ทุกอย่างในคลื่นความถี่ 9 อย่างที่เราเลือกมานะคะ เราไม่ได้ใช้ออร่าที่เราตรวจตรงนี้เพื่อมาวิเคราะห์ แต่เราจะเข้าไปตารางด้านในเพื่อเก็บคลื่นความถี่คลื่นเสียงลงไปในคลื่นความถี่ออร่าของเรา เพื่อ vibrate ให้เราใช้ระยะเวลา 1 นาที 7 ครั้ง สามารถทำได้ทุกครั้งที่เราอยากลองนะคะ ไม่ว่าจะขึ้นข้อความอะไรมาก็แล้วแต่ให้เราลบทิ้งทั้งหมด โดยกดเครื่องหมายสีแดงคูณแล้วก็ลบแนะนำทำไปเรื่อยๆจนครบทุกอันที่มีนะคะ พอทำเสร็จแล้วหน้าตรงนี้จะว่างเปล่า ไม่มีข้อมูลใดๆเลย เราก็จะบันทึกข้อมูลใหม่ลงไป ด้วยการบันทึก อันนี้ก็มาหน้าเปล่าแล้วเราก็จะบันทึกด้วยตัวเองนะคะ ก็คือเพิ่มด้วยตัวเองตรงนี้ พอเพิ่มด้วยตัวเองเนี่ยก็จะมีสภาพที่ต้องการกับ พอถึงขั้นตอนนี้เราจะคัดลอกแค่ข้อความด้านบนสุดตรง
สังเกตในวงเล็บให้แก้เป็นชื่อนามสกุลเรานะคะ อันนี้แก้ทุกอันเลย เราจะคัดลอกแถวแรกก่อนนะคะ ไปจนถึง slash
ลอกมา คัดลอกเสร็จเราก็มาวางสภาพที่ต้องการอธิบาย
แล้วก็บรรทัดที่2คัดลอกจนถึงที่เราเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะคะ พอถึงขั้นตอนนี้ก็วางที่สภาพที่อธิบายนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเช็คว่า slash รูดให้เต็ม 10% ให้เต็ม 100% ตรงนี้เราก็ไปเพิ่ม บันทึกภาพ และคลื่นความถี่เพิ่มนะคะ เข้าไปที่ภาพแล้วก็เลือกภาพ ขั้นตอนนี้ให้เตรียมรูปไว้ 9 รูปนะคะ รูปที่เราคิดว่าดูแล้วมีความสุข happy มาถึงขั้นตอนบันทึกคลื่นความถี่นะคะ เราก็ไปที่คำว่าบันทึก เสร็จแล้วก็หยิบเครื่องมือถือขึ้นมา กดไปที่ คลื่นความถี่ที่เราต้องการก็คือ 174 เลือกอันที่ 2 Square แล้วกด Play เพื่อให้เสียงของคลื่นความถี่ออกมา แล้วก็เอาเครื่อง Healy จ่อที่ลำโพงเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปเช็คดูคลื่นความถี่มาแล้ว เสร็จปุ๊บแล้วก็กด stop เสียงนะคะ แล้วก็มาเช็คดู แล้วกดเครื่องหมายถูกข้างบนเพื่อทำการบันทึก แล้วก็จะมาอยู่หน้า list รายการนี้ เราจะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ทุกคลื่นความถี่ไม่ว่าจะเป็น 96 396 714 อะไรพวกนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ พอมาถึงขั้นตอนนี้ก็ครบทุกอันแล้วก็ปล่อย 1 นาทีจำนวน 7 ครั้ง เสร็จแล้วจ้า ง่ายๆทำดูนะคะ เราก็จะบันทึกคลื่นความถี่ไปเรื่อยๆนะคะ 285 396 ใช้ระยะเวลา 1 นาทีจำนวน 7 ครั้ง ง่ายๆทำเลยนะคะ ลองดูจ้า